สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นประจำวันที่สองธันวาคมนะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคย ข่าวรอบเย็นสำหรับลิเวอร์พูลของเรานะครับสาวกเดอะค็อปต้องติดตามนะครับเป็นบทวิเคราะห์นะฮะแล้วก็ข่าวลือล่าสุดเลยนะครับกับกุนซือคนใหม่ เรื่องแรกนะครับ แผนสำรองเขย่าแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเล็งนิวมิเกลอาร์เตต้าคนต่อไป หากอาร์เนอร์สล็อตไปไม่รอดนะครับส่วนเรื่องที่สองข่าวด่วนสะเทือนแอนฟิลด์นะครับโค้ชสล็อตจุดพลุเซอร์ไพรส์โซบอสไลพลิกบทบาททายาทซาร่าที่โลกไม่เคยเห็นนะครับ ก็เป็นตำแหน่งใหม่ที่อาจจะแทนซาร่าโดยที่ไม่ต้องซื้อใครมาแทนนะครับก็เป็นเชิงบทวิเคราะห์นะครับส่วนเรื่องที่สามนะฮะด่วนลิเวอร์พูลเจอแล้วทายาทเฟอร์มิโน่ที่โลกฟุตบอลต้องจับตานะครับไหวเป็นผู้ใดล่ะพี่น้องก็ต้องติดตามกันนะครับในสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปจวดกันที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะก็เริ่มต้นกันที่สื่ออย่าง Rising the Kop นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของเวอร์จิล ฟานไดค์ซึ่งเป็นเชิงออกมากระตุ้น นักเตะภายในทีมทุกคนแล้วก็แฟนบอลนะครับ ด่วนที่สุดนะฮะเวอร์จิล ฟานไดค์ลั่นกองรบ ชี้ชัดหงแดงไม่ต้องสนตารางคะแนนแฟนบอลต้องฟังนี่คือหัวใจของแชมป์ กัปตันสั่งลุยนะฮะหลังคว้าสามแต้มคะแนนสำคัญเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้สำเร็จเวอร์จิล ฟานไดค์ประกันหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลก็ได้มาส่งสัญญาณถึงเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลทั่วโลกถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในเวลานี้นั่นคือฟอร์มในสนามไม่ใช่ตัวเลขบนตารางคะแนน คำประกาศกร้าวจากกัปตันไม่มีประโยชน์ที่จะมองตาราง นี่คือการเตือนสติที่เฉียบคมจากผู้นำตัวจริงนะครับในขณะที่แฟนบอลหลายคนอาจกำลังกังวลอันดับที่ผันผวนของหงส์แดง ฟานไดค์กลับมองว่าการจ้องมองตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนั้นเสียเวลาโดยสิ้นเชิง คำเตือนสำคัญมันไม่มีประโยชน์สำหรับเราที่จะมองตารางคะแนนไหนเลย สิ่งเดียวที่เราควรจะมองก็คือการพยายามสร้างความสม่ำเสมอในวิธีการเล่นการป้องกันและการเข้าทำของเรา นี่คือประเด็นที่เน้นย้ำว่าโฟกัสไปที่ปัจจุบันอย่ามัวแต่กังวลกับอันดับ แต่จงมุ่งมั่นที่จะเล่นให้ดีขึ้นในทุกนัด พรีเมียร์ลีกคือความผันผวนตารางคะแนนปีนี้มันบ้าคลั่งลิเวอร์พูลเคยร่วงไปอยู่ครึ่งล่างก่อนจะกระโดดขึ้นมาอันดับที่แปดและมีคะแนนห่างจากอันดับที่สามเพียงสามคะแนนเท่านั้น โอกาสแชมป์ยังไม่ตาย นี่คือช่วงเวลาแห่งการเร่งเครื่องแม้จะออกสตาร์ทไม่สม่ำเสมอแต่กัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์ย้ำชัดว่าเส้นทางลุ้นแชมป์ยังคงเปิดกว้าง ช่องว่างแค่เก้าแต้ม คะแนนห่างจากจ่าฝูงอาร์เซนอลในตอนนี้ถือว่าไล่ได้ทัน สองโปรแกรมโหด ฟานไดค์รู้ดีว่าช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่คือช่วงเวลาที่ทีมอื่นจะสะดุดได้ง่าย และนี่คือโอกาสทองที่ลิเวอร์พูลจะกลับมาทวงบัลลังก์ สรุปใจความสำคัญ สารจากกัปตันทีมลิเวอร์พูลชัดเจน เลิกสนใจตัวเลขบนตารางคะแนน มุ่งเน้นที่การเล่นด้วยความสม่ำเสมอและมุ่งมั่น ตราบใดที่เสียงนกหวีดยังไม่ดัง หงส์แดงก็ยังคงเป็นผู้ท้าชิงที่น่ากลัวนะครับ อืมฮึม นี่คือเสียงจากกัปตันทีมของเราเอามาปลุกเร้าสาวกเดอะค็อปแล้วก็ลูกทีมของเขานะฮะ ก็ต้องบอกว่า สาม เกมนะครับ ขอเก็บ เก้า แต้มได้ไหมนะฮะ เก็บไปแล้ว สาม แต้มนะเจอกับเวสต์แฮมนะครับ นัดเจอซันเดอร์แลนด์กับลีดก็ควรที่จะเป็น สาม แต้มนะครับ สาม เกมนี้ขอชนะรวดเลยนะครับ นั่นแหละครับ โมเมนตัมจะกลับคืนมานะฮะ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็เลิกหวังเลยนะครับ ที่จะ ไปเบียดลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอลนะครับ มันคงยากนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามุ่งมั่นนะครับ เกมต่อเกมก่อนแล้วกันนะฮะ ว่ากันไปทีละนัด เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับ เป็นสื่อเดิมนะฮะ เป็นสื่อจาก Rising the Cup เป็นเชิงบทวิเคราะห์นะครับ ด่วนสะเทือนแอนฟิลด์โค้ชสล็อตจุดพลุเซอร์ไพรส์โซบอสไลพลิกบทบาททายาทซาร่าที่โลกไม่เคยเห็น ลิเวอร์พูลเจอทางออกที่เหนือความคาดหมายจากฟอร์มอันร้อนแรงของโดมินิกโซบอสไลกองกลางม้าเหล็ก เขาไม่ได้เป็นแค่มิดฟิลด์ตัวกลั่นอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นคำตอบที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับการหาผู้สืบทอดบัลลังก์ราชาอียิปต์โมเมดซาลาห์จุดเปลี่ยนเกมช็อกโลกสล็อตกล้าดรอปซาลาห์ดันโซบอสไลยืนปีกขวา สถานการณ์ตึงเครียดที่แอนฟิลด์หลังเริ่มต้นฤดูกาลได้ไม่สวยทำให้อาร์เนอร์สล็อตกุนซือต้องตัดสินใจสำคัญเพื่อจุดประกายให้ทีม ในการดวลกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดสล็อตได้ทำสิ่งที่ทุกคนต้องตะลึงดรอปซาร่านั่งเป็นตัวสำรองแล้วมอบบทบาทปีกขวาให้แก่โดมินิกโซบอสไล แม้ไม่ใช่การเปลี่ยนตำแหน่งแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นักเตะฮังการีรายนี้กลับฉายแสง โดยเฉพาะการสร้างสรรค์เกมร่วมกับฟลอเรนเวียตฝั่งตรงข้าม ซึ่งส่งสัญญาณชัดเจนว่าอนาคตของปีกขวาลิเวอร์พูลอาจอยู่ในมือของมิดฟิลด์คนนี้แล้ว สถิติไม่โกหก ผู้จัดการทีมในฝันที่เล่นได้ทุกตำแหน่ง โซบอสไลคือความฝันของโค้ชทุกคนนะครับ เขาพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าจะเล่นในตำแหน่งใดก็ทุ่มเทเต็มร้อยและรักษามาตรฐานได้เสมอ นี่คือเหตุผลที่เขาลงเป็นตัวจริงจนจบเกมได้ตลอด สถิติสุดโหดจากไลซิก สมัยอยู่กับอาบาเลซิก โซบอสไลเคยเล่นในตำแหน่งปีกขวา กองกลางขวามาแล้ว สี่สิบเอ็ด นัด ผลงานที่ชัด สถิติใน สี่สิบเอ็ด นัดดังกล่าวคือ สิบสาม ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับผู้เล่นที่ถูกมองว่าเป็นกองกลาง แม้เกมกับเวสต์แฮมจะไม่ได้มีประตูหรือแอสซิสต์แต่ผลงานโดยรวมก็ยังคงแข็งแกร่ง บ่งบอกว่าเขาพร้อมสวมบทบาทนี้ได้อีกครั้ง ซึ่งทั้งหมดก็กำลังส่งแรงกดดันมหาศาลไปที่อนาคตของซาร่า ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมพร้อมสำหรับยุคหลังซาร่า โดยมีผู้สืบทอดที่พร้อมที่สุดอยู่ในทีมแล้ว โซบอสไลโดดเด่นเหนือใครเส้นทางสู่ผู้เล่นแห่งฤดูกาล ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมหลายคนฟอร์มตกอย่างน่าใจหายนะครับมีเพียงโซบอสไลคนเดียวที่ยกระดับตัวเองขึ้นอย่างโดดเด่นเขาแทบจะเป็นผู้เล่นคนเดียวที่สามารถเดินเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของพรีเมียร์ลีกทีมใดก็ได้ในฟอร์มปัจจุบันคุณสมบัติเพชรเม็ดงามความสามารถในการเล่นได้ทุกตำแหน่งในสนามพร้อมทั้งยังคงมีอิทธิพลต่อเกมสูง คือคุณสมบัติที่หาได้ยากยิ่ง ข้อสรุปสโมสรต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรั้งตัวเขาไว้ในระยะยาวเพราะก็คือขุมกำลังขับเคลื่อนและอนาคตอันสดใสของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาสล็อตจะใช้งานโซบอสไลในตำแหน่งปีกขวาถาวรหรือไม่และนี่คือสัญญาณสิ้นสุดยุคโมเมดซาลาห์จริงหรือเปล่า อ่า ก็ต้องบอกว่า ไปยืนเป็นปีกขวานะครับนัดเจอกับเวสต์แฮมประสานงานกับเวียดได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับอ่าดูจากอ่าวิธีการเล่นบอลนะครับ ชิง หนึ่งสอง เนี่ยเนียนตาจริงๆนะครับ นี่นะครับเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่โมซาลาห์นะครับหลุดไปเป็นตัวสำรองนะครับนั่นก็คือการประสานงานร่วมกับเวียดซึ่งซาลาห์นั้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะก็เป็นสื่อจากทางด้านของ ลิเวอร์พูล World นะครับ ก็เป็นเชิงบทวิเคราะห์เหมือนเดิมนะฮะ ด่วนลิเวอร์พูลเจอแล้วทายาทเฟอร์มิโนที่โลกฟุตบอลต้องจับตา เวียดระเบิดฟอร์มเทพเกมบุกเวสต์แฮม อดีตผู้ช่วยกุนซือแซมมี่ลีถึงกับออกปากชี้ชัดนี่แหละเบอร์สิบที่หงแดงตามหา ลิเวอร์พูลสะเทือนท่ามกลางการรอคอยมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่การจากไปของตำนานอย่างโรเบโต ฟิร์มิโนล่าสุดแซมมี่ลีนะครับอดีตกองกลางขวัญใจเดอะค็อปและผู้ช่วยผู้จัดการทีมก็ได้ออกมาประกาศกร้าวนะครับว่าหงแดงได้ค้นพบผู้สืบทอดที่สมบูรณ์แบบแล้ว เขาคนนั้นคือฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ค่าตัวสถิติสโมสร หนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ที่เพิ่งระเบิดฟอร์มเก่ง ที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกเชือดเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองศูนย์ เขาทำให้ผมนึกถึงเฟอร์มิโนคำชมระดับโลกที่สั่นสะเทือนวงการ แม้ในช่วงแรกดาวเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้จะต้องใช้เวลาปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกแต่การกลับมาสู่ตำแหน่งเบอร์สิบในเกมล่าสุดทำให้พรสวรรค์แห่งยุควัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ฉายแสงอย่างเต็มที่โดยเขามีส่วนสำคัญในประตูเปิดสนามและสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับคู่แข่งตลอดทั้งเกม แซมมี่ลีนะครับถึงกับให้เกียรติอย่างสูงสุดเมื่อกล่าวผ่าน Official Liverpool เอฟ ซี Podcast ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าเขาทำให้ผมนึกถึงเฟอร์มิโน เขาเป็นเหมือนกาวที่เชื่อมระหว่างกองกลางกับแนวรุกเขาสามารถหาพื้นที่เล็กๆน้อยๆระหว่างแนวรับได้อย่างชาญฉลาดทำให้คู่แข่งรับมือได้ยากมากๆอิทธิพลของเขานั้นยอดเยี่ยมมากๆคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเพราะเราได้เห็นศักยภาพระดับโลกของเขาแล้ว คำยืนยันจากอดีตหอกต้องเล่นเบอร์สิบเท่านั้น คำชื่นชมของลีนะฮะได้รับการสนับสนุนจากนิวมิลเลอร์อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลที่ตอกย้ำว่าแม้ผู้จัดการทีมอาร์เนอร์สล็อตจะเคยใช้งานเวียตในตำแหน่งปีกแต่ตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาคือพื้นที่หลังกองหน้าหรือเบอร์สิบเท่านั้น นี่คือตำแหน่งของเขาเขาคือเบอร์สิบอย่างแท้จริงมิลเลอร์ชี้ชัดคุณพูดถึงบ๊อบบี้เฟอร์มิโนและเวียตก็หาพื้นที่ว่างเจอในแบบเดียวกันเป๊ะ นั่นแหละคือสิ่งที่เวียตเป็น ผู้จัดการทีมอาจมีปัญหาในการจัดตัวเล็กน้อยเพราะโซบอสไลก็เล่นในตำแหน่งนี้ได้ดีแต่เวียตในฐานะเบอร์สิบคือผู้เล่นระดับโลก คำถามที่น่าตื่นเต้นที่สุดฟลอเรนเวียตจะสามารถรักษาฟอร์มอันคงเส้นคงวานี้และก้าวขึ้นมาเป็นนิวเฟอร์มิโนคนใหม่ที่จะพาลิเวอร์พูลกลับสู่บัลลังก์แชมป์ได้จริงหรือไม่นะครับทั่วโลกต้องไม่พลาดติดตามทุกวินาที ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ยังวัดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเวียตเพิ่งเล่นดีในแมตช์เจอเวสต์แฮมแมตช์เดียวนะครับมันต้องดูกันยาวๆนะครับแต่ ตอนนี้นะครับ เวียตนั้นดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับเรื่องของ body นะครับร่างกายหนาขึ้นนะครับแล้วก็แข็งแกร่ง มากขึ้นนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะ เสริมมวลกล้ามเนื้อเข้าไปนะครับเดี๋ยวรอดูอีกสักพักนะครับเรายังตัดสินไม่ได้ว่าเป็นนิวเฟอร์มิโนหรือไม่แต่ตอนนี้ตำแหน่งที่ฟลอเรนเวียตเล่นได้ดีที่สุดก็คือตำแหน่งเบอร์สิบนะครับหลังกองหน้าที่แซมมี่ลีเขาออกมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นสื่อเดิมนะฮะสื่อ ลิเวอร์พูล World ด่วนโซล่าฟันธงเวียตหนึ่งร้อยล้านปอนด์ไร้ข้อกังขา ชี้หงแดงต้องโทษตัวเองไม่ใช่นักเตะ ตอนนั้นอิตาลีเปิดใจออกมาปกป้องเพลย์เมเกอร์ลิเวอร์พูลหลังโชว์ฟอร์มเทพคว้ารางวัลแมนออฟเดอะแมตช์ด้านเอียนไรท์ เห็นด้วยชี้หงแดงเสียจังหวะทำดาวรุ่งโชคร้าย ลิเวอร์พูลนะครับยังคงเป็นประเด็นร้อนแม้ฟอร์มของทีมจะยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่ล่าสุดตำนานรุ่นหนังอย่างจิอานฟรังโกโซล่าตำนานดาวเตะทีมชาติอิตาลีปาม่าเชลซีออกมาสร้างความฮือฮาด้วยการยืนยันอย่างหนักแน่นถึงศักยภาพที่ไม่มีข้อกังขาของฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ค่าตัวหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์แห่งถิ่นแอนฟิลด์ เวียตซึ่งย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถูกวิจารณ์อย่างหนักในช่วงแรกเนื่องจากตัวเลขการทำประตูและแอสซิสต์ยังไม่พุ่งปรี๊ดเหมือนสมัยอยู่เยอรมนีแต่ฟอร์มล่าสุดในเกมที่บุกไปต้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองศูนย์ ที่เจ้าตัวโชว์ความโดดเด่นจนคว้าแมนออฟเดอะแมตช์ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าดาวเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้คือของจริง โซล่าลั่นปัญหาคือช่วงเวลาที่ผิดของลิเวอร์พูล ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุด Exclusive นะครับกับพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นโซล่าได้ออกมาปกป้องเวียตอย่างสุดตัวพร้อมโยนประเด็นกลับไปที่ทีมโดยชี้ว่าดาวเตะรายนี้ย้ายเข้ามาในช่วงที่หงส์แดงกำลังเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนซึ่งไม่ใช่ความผิดของนักเตะเลยแม้แต่น้อย คุณภาพของนักเตะคนนี้ไม่ได้มีข้อกังขาเลยโซล่ากล่าวย้ำ ผมไม่คิดว่านี่คือปัญหาของตัวนักเตะเองแต่เป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนผมเองก็เคยเจอคล้ายๆกัน เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเขาจะแสดงคุณค่าของตัวเองออกมาอย่างแน่นอน โซล่าเปรียบเทียบกับประสบการณ์ของตนเองโดยยืนยันว่านักเตะใหญ่มักตกเป็นแพะรับบาปเมื่อฟอร์มของทีมไม่คงเส้นคงวา เอียนไรผนึกกำลังชี้เวียดโชคร้ายทางด้านเอียนไรนะครับตำนานไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็เห็นพ้องต้องกันกับโซล่าโดยมองว่าเวียดนั้นน่าเสียดายสำหรับเขาที่ต้องย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาลในช่วงที่ฟอร์มของลิเวอร์พูลดำดิ่งอย่างไม่น่าเชื่อหลังการคว้าแชมป์ ความสามารถของเขาไม่ต้องสงสัยเลย ไรให้ความเห็นคุณย่อมต้องการให้เขาเข้ามาสู่ทีมที่กำลังชนะ ซึ่งน่าเสียดายที่ตอนนี้พวกเขาไม่สามารถกลับไปอยู่ในฟอร์มเดิมได้ สล็อตยอมรับเสี่ยงแต่คุ้มค่าขณะเดียวกันอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลครับก็ออกโรงชื่นชมลูกทีมคนสำคัญรายนี้โดยยอมรับว่าเวียตคือกุญแจสำคัญในการสร้างสรรค์เกมรุกของทีม ที่น่าสนใจคือสล็อตยังเปิดเผยด้วยว่าแม้ทีมงานจะเตือนเรื่องอาการบาดเจ็บของเวียตแต่เขากลับตัดสินใจเสี่ยงใช้งานเวียตจนจบเกมพบกับเวสต์แฮมเพราะฟอร์มของเจ้าตัวนั้นยอดเยี่ยมเกินกว่าจะถอดออกนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับก็เป็นข่าวเรื่องของกุนซือคนใหม่นะครับจากสื่ออย่างทางด้านของฟุตบอลพอดแคสต์นะครับก็เป็นเชิงบทวิเคราะห์อีกแล้วนะฮะอ่ะไปฟังกันหน่อย แผนสำรองเขย่าแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเล็งอาร์เตต้าคนต่อไปหากสล็อตไม่รอด ชัยชนะแค่ฉากบังหน้าเก้าอี้สล็อตเริ่มสั่นคลอน ความโล่งอกเพิ่งกลับมาเยือนแอนฟิลด์เพียงชั่วครู่นะครับหลังโคดี้ กักโปซัดปิดกล่องผ่านลิเวอร์พูลบุกชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ หยุดสถิติสุดแย่ที่พ่ายแพ้ไปถึง เก้า นัดจาก สิบสอง เกมหลังสุดอย่างไรก็ตามชัยชนะของขุนค้อนอาจเป็นเพียงข้อยกเว้นข้อเดียวท่ามกลางฤดูหนาวอันมืดมิด แม้เวลานี้อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมชาวดัตช์จะยังคงได้รับเสียงสนับสนุนจากกลุ่ม เอฟ เอส จี หรือ Fairway Sport Group แต่แหล่งข่าวชี้ชัดว่าความอดทนมีขีดจำกัดหากหงส์แดงกลับไปฟอร์มตกต่ำในช่วงสัปดาห์หน้าโดยเฉพาะสองเกมสำคัญพบกับซันเดอร์แลนด์และลีดยูไนเต็ดอนาคตของเขาอาจถึงจุดสิ้นสุด เปิดชื่อกุนซือช็อกโลก เอฟ เอส จี จ้องฉกโค้ชยอดเยี่ยมแห่งพรีเมียร์ลีก แหล่งข่าวจากสเปนระบุชัดว่า เอฟ เอส จี ได้วางแผนสำรองที่สมบูรณ์แบบเอาไว้แล้วหากสถานการณ์ของสล็อตไม่ดีขึ้น ชื่อนั้นก็คืออันโดนี อิลาโอล่านายใหญ่คนเก่งของบอร์นมัธ คำถามคือทำไมต้องอิลาโอล่า ปรัชญาดุดัน พลังงานสูง ระบบของอิลาโอล่าสร้างขึ้นบนหลักการที่เน้นพลังงานสูงและความดุดันในการเล่น ซึ่งเป็นปรัชญาฟุตบอลที่ลิเวอร์พูลคุ้นเคย โค้ชที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก นักข่าวระดับสูงอย่างเจมส์ฮาคานคาสเซิลยกย่องอิลาโอล่าว่าคือโค้ชที่ดีที่สุดในลีกที่สามารถปรับปรุงทีมที่มีขุมกำลังที่ด้อยกว่าให้เล่นเกมรุกได้อย่างดุดัน และสร้างโอกาสในพื้นที่สุดท้ายได้ทัดเทียมกับอาร์เซนอลเลยทีเดียว ลิเวอร์พูลจะได้มิเกลอาร์เตต้าคนต่อไป นี่คือประเด็นที่น่าตื่นเต้นที่สุด วิสัยทัศน์ทางแทคติกของอิลาโอล่าถูกมองว่าคล้ายคลึงอย่างมากกับมิเกลอาร์เตต้าที่กำลังสร้างผลงานอันน่าทึ่งกับอาร์เซนอล โดยเฉพาะความสามารถในการสร้างสปิริตและความผูกพันที่แน่นแฟ้นภายในสโมสร และที่สำคัญกว่านั้นคือมีรายงานมาว่ากุนซือชาวสเปนรายนี้พร้อมพิจารณาข้อเสนอจากแชมป์อังกฤษอย่างลิเวอร์พูล การย้ายทีมอาจง่ายขึ้นด้วยความสัมพันธ์ระหว่างริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของบอร์นมัธที่เพิ่งย้ายมาแอนฟิลด์นะครับ บทสรุปนะครับสล็อตต้องพิสูจน์อาการเน่าเฟะหยุดแล้วจริงหรือ เกมถัดไปคือเดิมพันสูงสุดสำหรับอาร์เนอ สล็อตหากเขาล้มเหลวในการสร้างผลงานที่สม่ำเสมอ และอาการเน่าเฟะของทีมยังไม่หยุดลงอย่างแท้จริง อันโดนี อิลาโอล่าคือทางออกระยะยาวที่สมบูรณ์แบบสำหรับลิเวอร์พูลในการตอกย้ำตำแหน่งในจุดสูงสุด หงส์แดงจะรอดหรือจะเปลี่ยนแฟนบอลทั่วโลกต่างจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับ อ่า ก็ต้องบอกว่าเก้าอี้ยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับสองเกมนี้นะครับยังเป็นอ่ายังอยู่ในบททดสอบนะครับ นั่นก็คือเกมเจอกับซันเดอร์แลนด์แล้วก็ลีดนะครับ มันก็ต้องบอกว่าถ้าหากเป็นทีมเต็งแบบนี้เนี่ยถามว่าเจอสองทีมนี้ยากไหมไม่ยากนะครับ เพราะว่าเป็นทีมที่ ไม่ได้มีลุ้นแชมป์เหมือนกับเรานะครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับข่าวที่ มีข่าวเชื่อมโยงกับกุนซือคนใหม่ก็จะ ไหลมาเรื่อยๆนะครับตราบใดที่ ผลงานของสล็อตยังเป็นแนวนี้อยู่นะครับ ส่วนเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ก็ค่อยๆ มีข่าวน้อยลงแล้วนะครับ หลังจากที่โรมาโนออกมา อ่า confirm ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะยังไม่กลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยมีข่าว ออกมาให้เราได้เห็นกันในช่วงนี้สำหรับอ่า เจอร์เก้นคล็อปจะกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลหรือไม่นะครับ ฉะนั้นตรงนี้แล้วนะครับอยู่ที่ผลงานของอาร์เนอ สล็อตเลยนะครับ ถ้าหากแพ้นะครับ หรือว่าเสมอเนี่ยอย่างน่าเกลียด ก็อาจจะมีข่าวกุนซือคนใหม่ไหลตามมานะครับ แล้วเขาเขาค่อยมาเลือกเอาอีกแล้วกันนะครับ ว่าจะเลือกใครนะฮะแต่ที่แน่ถ้าสองนัดต่อจากนี้นะครับซันเดอร์แลนด์กับลีดคุณยังเก็บ ชัยชนะไม่ได้สองนัดนี้นะครับก็พิจารณาเถอะนะครับก็เอาเป็นว่าทีมลิเวอร์พูลของเรานะครับมันเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์นะครับใช้เงินไปเยอะด้วยนะครับต้องอ่ายอมรับกับผลงานของตัวเองนะครับแล้วก็พิจารณานะฮะนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สองธันวาคมนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์เชียร์ไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ ฝากเพจทาสแมวไว้ด้วยนะครับเราไปติดตามด้วยกันแล้วก็ไปออกความเห็นแสดงความรู้สึกได้นะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ